สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็วันที่ 9 กรกฎาคมค่ะ ทีนี้จะมาพาชมทุ่งอีกแล้วค่ะ ชมทุ่งนาที่บ่อขี้นก บ่อขี้นกพุ้นล่ะ ควายหลายพุ้นล่ะ พุ้นเด้ โอ้ พุ้นเด้ เพิ่นทำเขื่อนเนาะนะ หลายๆ ทำที่กักเก็บน้ำว่าซั่น กักเก็บน้ำ ควายหลายนะ รวมตัวกันอยู่ที่นี่ ควาย โอ้ มีทางไปพร้อมพุ้นเด้ ไปขึ้นอันสถานที่ท่องเที่ยวว่าซั่น สถานที่ท่องเที่ยวที่ชมทุ่งว่าซั่น โอ้ บ่ได้ขึ้นไปเนาะ หลายมื้อก่อน มาชมทุ่งท่องเที่ยว แถวนั้นมีทางไปแล้ว ไกลๆ อันนี้พาชมควายก่อน ควายตามทุ่งนาก่อน หลายมื้อจะพาไปเที่ยวหม่องอันคลอง สถานที่ท่องเที่ยวซั่นนะ ไกลขนาดพุ้น โอ้ เห็นแต่มิมมิม คอยมิม แควมิม ขมิม ขมำ น้องเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่า ควายกินข้าว น้องเอี้ยงหัวโต มาแล้ว กำลังมา หลายลุดๆ แล้ว กินหญ้า น้ำเยอะแยะ โอ้ ทางพุ้นไปพุ้นละอันนั้น ทางนั้นไปทางพุ้น เข้าป่า ที่จริงหลายอยู่ มันเข้าป่าเบิดพุ้นเด้ เข้าป่าหมดเลย บ่เห็น โอ้ ลมพัดเย็นขนาดเลย เพิ่นมา เพิ่นเปลี่ยนสถานที่คอกว่าซั่น คอกอยู่บ้านมันแฉะแล้วเอามานอนทุ่งนา เพิ่นมีที่อยู่ทุ่งนา ทีนี้เอามากินหญ้า กินหญ้าอยู่ทุ่งพี้ หญ้าหลาย หญ้าคักนะ หญ้าเยอะ หญ้าเยอะ หญ้าแยะ หญ้าเยอะ ควายแยะ อันนี้อีกซีกหนึ่งของตำบลสามัคคีพัฒนาค่ะ อันนี้อีกซีกหนึ่ง ซีกตรงกลางระหว่างบ้านนาหนองไม้ บ้านหนองผือ บ้านสามขา และก็บ้านดอนทอย มีทุ่ง ทุ่งนาแดนนี้ก็มีเจ้าทุย เจ้าทุย โอ้ กินน้ำ กินน้ำมาซะ กินนม นกหยังอะนะ นกกระยางบ่ ไม่ใช่นกปากห่างเนาะ นกกระยาง นกกระยางขาว โอ้ จะกลับมาแล้วเนี่ย โอ้ จะอวยมาพี้บ่ จะงอมาพี้บ่ โอ้ มาทางนี้แล้ว อย่ามาใกล้ข้อยเด้อ อย่ามาใกล้ข้อยได้ อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ โอ้โห ไปแล้ว อ้าว ลุย ลุย ลุยตม ลุยตม อ้าว เหลียวเบิ่งอีก เหลียวเบิ่งคนแปลกหน้าบ่ แปลกหน้า คนแปลกหน้า อ้าว แม่นไผมานี่ อ้าว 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 แล่นแล้วพุ้นเด้ แล่นแล้ว อ้าว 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 พากันมานอนเฝ้าควาย ไปทางนี้บ่ เจ๊ จักคนน่ะ เต้ นอนเฝ้า โอ้ มันก็สามสี่คอกพุ้นได้เนาะ สามสี่คอกพุ้นได้นี่ ทุ่งนาแดนนี้ก็มีแต่ควาย สถานที่เลี้ยงควายเพิ่นว่าได้ลำอยู่ว่าซั่น ได้นอนลำเลยว่าซั่น <laughs> ทางนั้นก็คูเนาะ มันไปไสบ่ได้เนาะ หญ้าก็หญ้าลูกเขาอันหน้าปังแม่นบ่
เออ
พุ้นน่ะ โอ้ย บ่ บ่ ผู้ใดมาละ มาซื้อ อยากมาซื้อเขา ลูกเขานี่บ่ ติ แฮ่งสนุกอันเลี้ยงนี่ติ เออ สนุกเลี้ยงบ่อยากขายเลย โอ้ย ปล่อยไปแล้วมีแต่อันหญ้าลูกเขาเนาะ สบายติ อันคนมาถามซื้อแล้วหายบ่ บ้า สนุกเลี้ยงปานนี้ติ พุ้นน่ะ เบิ่งโลด หม่องอันหม่องเลี้ยงก็ดี หม่องเลี้ยงพุ้นน่ะ เขียวปื๊ดๆ กินเบิด มาเดือนหนึ่งแล้วยังบ่ได้เบิด บ่ได้เบิดง่ายแล้วเนาะ กว้างปานนี้ โห
ตั้งแต่พี้
แต่พี้ โค้งจนฮอดพุ้น บ่เบิดง่ายแล้วหญ้าจนฮอดพุ้นแล้ว คันน้ำแกงบ่ขึ้นหาดวกขนาดเลยแม่นบ่ <laughs> ดวกขนาดน้ำแกงบ่ขึ้นซั่น ทางนั้นก็มีคลอง คลองตันไปไสบ่ได้
เออ มันบ่ขึ้นแล้ว คูมันสูง
คันคูขึ้นบ่ได้เนาะ ไปฮอดนั้นก็กลับมาแหละแม่นบ่ กินเลาะมาเลาะมา เข้าคอกเองบ่หรือใดๆ พุ้นน่ะ 5-6 โมงว่าซั่นจั่งมาพุ้นน่ะ ไปเต๊ะพุ้นเด้ ว่าสิมาถ่ายตอนเข้าคอกสิดอกว่า
ยามมื้อเช้าถึงมา ตื่นถึงมาปล่อยรถเห็นเนาะ
เออ กินแต่เช้าขนาด
เออ
ยามมื้อเช้ามา ตื่นขึ้นปล่อยเลยว่าซั่น โอ้ ย้อนแสงอยู่บ่นี่ เบิ่งโลดหม่องกินขยะ คนมาถามซื้อหายคนซื้อเลยว่าซั่น สนุกเลี้ยงปานนี้ว่าซั่น เบิ่งพุ้นได้หญ้าพุ้นน่ะ มีคันคูอ้อมให้พร้อมเลยหญ้าก็ดี พุ้นน่ะ โอ้ย ไปเบิ่งเลย ซุมเพิ่นเลี้ยงควายสบายขนาดว่าซั่น นอนเบิ่งซื่อๆเลยซั่น แขนเปสว่างอยู่ว่าซั่น
แขนเปเปิดเทปแล้วอาจารย์เลยถัดมา
บ่ เปิดเทปเลยติ
เออ
มันสว่างขนาดแล้ว หญ้าหลายปานนี้พุ้นน่ะ โอ้
หญ้าบ่อึด แนวกินคนก็บ่อึด
หญ้าบ่อึด แนวกินก็บ่อึด
คนก็สอนลูกกบลูกเขียดใส่เบ็ดแล้วก็
สอนลูกกบลูกเขียดได้ปลาใส่มอง ใส่มอง ใส่อันนั้นอีกดิ ใส่เบ็ดอีกดิ โอ้ ดวกดวก ดังไฟให้ควายอันไม้บักใหญ่พุ้นนะ โอ้ย หม่องหากินกันไกลขนาดนี้ ใส่เบ็ด ใส่เบ็ดลงคลอง ผู้ใดมาแล้วทางนั้น โอ้ ลงไปทางพุ้นเหรอ
เออ ลงหากิน
5 โมง 6 โมงพุ้นจะเข้ามาคอกว่าซั่น พุ้นนะ เป็นอ่างแบบใด อ่างใหญ่บ่
ใหญ่ละอ่างอยู่เหรอ
เด้ ฮอดเลยบ่
เขาเฮ็ดหม่องท่องเที่ยวเลย
หม่องท่องเที่ยวเลย ขี่อ้อมไส แล้วไปไสบัดนี้
ลงไปหั่น ไปฮอดหั่นเขาสิปูหินเพิ่นเลยโค้งลงมานี่
ติ โอ้
เขายังบ่ได้ปูแต่ละเทิงขึ้นมานี่แหละ
บ่ ไปฮอดหม่องพุ้นน่ะ โค้งโค้งไป อันที่มีหลักอันนั้นหั่นคืออันปูแล้วบ่เนี่ย
เออ
พุ้นดิ
ขึ้นไปหั่นมีหลักลายหลักหยัง
มีหลักลายพร้อมพุ้นดิ โอ้ ไกลๆ พุ้น
อันนั้นพร้อมมีอัน
หืม
ศาลานั่งเล่นอยู่หั่น
ศาลานั่งเล่นอีก โอ้ พุ้นน่ะ ควายกินหญ้า
น้ำแกงน่ะ เขาก็มาเล่นมาเที่ยว
หม่องน้ำแกงขึ้นมาเที่ยวเนาะ หม่องสถานท่องเที่ยวแล้วนี่ น้ำแกงขึ้นมาชมวิว พุ้นเด้ คักขนาดแล้วมาชมวิวน้ำแกงขึ้น เบิ่งตอนอันนี้พอเขาๆ ก่อนค่ะ เอาไว้ถ้าเบิ่งตอนอันยามมื้อแลงเข้าคอกค่ะ ตอนนี้ก็ให้ชมแค่บรรยากาศพอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า